ไหว้ มือลง
หาเหรียญเนาะ ครับ หนึ่งสอง ครับหนึ่งสอง ครับหนึ่งสอง
ช่วยกันช่วยกัน
ก่อนยิ้มค่ะก่อนยิ้ม ก่อนน้องก่อนยิ้มค่ะ ของค่ะอันนี้เป็นห้องเด็กเรียนเด็กนักเรียนโตค่ะรับช่วง3 ปีถึง4 ปีค่ะ ตอนนี้มีนักเรียนทั้งหมด17 คนค่ะ ใช่ค่ะ3 ถึง 4 ปีค่ะ
คนเก่งกินเองเรียบร้อยหกเลอะนิดหน่อย ใช้ผ้ากันเปื้อนเวลาทานข้าวใส่ผ้ากันเปื้อน
สามครับหนึ่งภาพครับหนึ่งสองสามครับ
ส่งให้ก็ได้ไม่
เรียนผู้ช่วยศาสตราจารย์สุภาพร พาดกลางประธานสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองทัพภาคที่ 2พร้อมด้วยคณะที่เคารพทุกท่าน สมาคมแม่บ้านทหารบกสาขามณฑลทหารบกที่ 25 รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสได้ต้อนรับท่านและคณะซึ่งให้เกียรติมาเยี่ยม พร้อมด้วยสมาชิกแม่บ้านขอต้อนรับท่านและคณะด้วยความยินดียิ่งและขอขอบคุณทุกท่านและคณะเป็นอย่างสูงค่ะ
พี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะรู้สึกจะเกรงมากแล้วมาแบบเป็นกันเองเนาะเราไม่ได้มาตรวจนะคะเรามาเยี่ยมเยียนนะคะมาดูแลความเป็นอยู่ของน้องๆว่าเป็นยังไงบ้างนะคะที่นี่เป็นยังไงบ้างพี่เอกดูแลน้องยังไง พี่เก่งดูแลน้องดีไหมอะไรเงี้ยนะคะเผื่อน้องๆอยู่ไกลพี่อย่างเงี้ยก็เผื่อแบบมีกระซิบอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่เชื่อกันเนาะแล้วก็มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะคะเดี๋ยวมองว่าเป็นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นนะคะเพราะที่ผ่านมาก็เป็น มีผลงานเป็น
การปฏิบัติงานของหน่วยห้วงที่ผ่านมาจำนวน 92 ครั้ง โครงการห่วงใยบุตรที่มีความต้องการพิเศษมณฑลทหารบกที่ 25 รับผิดชอบจำนวน 4 คน ดูแลโครงการทหารพันดี 26 ปี บุตรของจ่าสิบเอกวิชัยพุ่มวงพิการทางด้านการได้ยิน การสื่อความหมายและออทิสติก พัฒนาการช้ากว่าวัย
สนับสนุนโดยน้ำดื่มสี่เหล่าทัพ ทุกหยดใสใส่ใจเพื่อคุณ
คุ้มครองปลอดภัยวางใจอีสานอินเตอร์การ์ด